เขาจะทำอย่างไรต่อไป มาดูกัน King of Swords The World The Hierophant โอ้ดีเลยนะคะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือเขาจะคิดอย่างรอบคอบ และจะมีการสื่อสารอย่างจริงจัง คือคนคนนี้เวลาจะทำอะไรอ่ะเขาค่อนข้างคิดแบบผู้ใหญ่คิด คิดด้วยเหตุ คิดด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แล้วก็คือคิดจนครบอ่ะ ก็จะตัดสินใจในการสื่อสารอย่างชัดเจนนะคะ และความชัดเจนของเขาก็คือนะคะ The World เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นใหม่ เดินทางมาหา แค่นี้เลยนะคะ The Hierophant ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะ เรียกว่าให้มันเป็นไปอย่างถูกต้องดีงาม ตามที่มันควรจะต้องเป็นมานานแล้วนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนั่นเอง